สวัสดีนะครับจากไร่โฟโต้นะครับวันนี้เรามาแถกร่องมันขึ้นกันนะครับ ผมไม่ได้ให้ผมวิ่งเดินตามผม ถ้าผมวิ่งให้มันวิ่งไม่วิ่งตามผมเลยนะ สเปคล้อใบห้านิ้ว กว้างหกสิบเก้าเซนนะครับวัดนอกชนนอกสเปคฐานของใบ ไปแล้วนะครับเมื่อกี้ให้ขับช้าๆนะครับถ่าย วิดีโอ เดินตามไม่ทันแล้วครับเหนื่อย <coughs> ก็ทางนี้ยังไม่ตกนะครับฝนนะครับที่อื่นเขาได้กันเยอะนะครับบ้านผมยังไม่ตก แต่ว่าที่ตกไปแล้วความชื้นก็มีนะครับ เราก็รีบเอาร่องขึ้นก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าตกแล้วมันจะเละ เกียดเดินตามแล้วนะครับเหนื่อยครับ ก็ดูเที่ยวขึ้นแล้วนะครับ ไม่ค่อยชัด ตรงนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ทำยาวๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวรอรถกลับมา โอ้โหเดินมาได้ครึ่งแล้วนะครับครึ่งแปลง แปลงนี้สี่ร้อยเมตรนะครับ <laughs> น่าจะได้สี่ร้อยเมตร ขวาอีกมั้งครับ รถไปนู่นแล้วนะครับ ชมมันก่อน มาลองนี้มาลองนี้ ดินล้าวแล้วนะครับนี่ครับอาซา เศษห้าศูนย์ เดี๋ยวเรารอเรารอรถมาตรงนี้นะครับ ชมแปลงมันก่อน สเปคล้อใบห้านิ้วนะครับมีคนถามมันเยอะนะครับ ใบกว้างห้านิ้ว อ่าขอบนอกชนนอกล้อสองฝั่งหกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบนะครับ ผ่านสองใบ โมนิฟายเองนะครับผ่าน เครื่องเก้าห้านะครับ อ่ะดูกันยาวๆเลยนะครับคลิปนี้ อ่ะนี่เหรอ โอ้ ไฟแลบท่อครับ <laughs> ดินมาฝั่งนี้เลยนะครับ ถ้าอัดอัดรถ อัดไฟแลบท่อ นี่ โอ้ อ่ะโอเคนะครับ ถึงที่หมายแล้วเหนื่อย เอ่อขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่รับชมรับติดตามจากไร่โฟโต้สวัสดีครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูร่องนะครับ ขนาดล้อเล็กๆยังปีนนะครับ อ่ะดูผลงานการเอาลงก่อนนะครับ คนขับนี่ต้องคอแข็งจริงๆนะครับ ถ้าไม่แข็งนี่หงายท้องแน่นอน <laughs> ประมาณนี้นะครับ โอ้หนูไปนู่นครับฝุ่นตลบ ประมาณนี้นะครับผลงาน จากไร่โฟโต้ โอเคครับสวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวลองขับเองดูนะครับ มองไม่เห็นเลย โอ้โหผ่านมันกด <laughs> อ่ามันกด นะครับล้อแคบๆนะครับร่องเล็กๆ โอ้ยความแล้วความแล้ว อ๋อมันเป็นเนิน พอแล้วครับ <laughs> เหนื่อย <laughs> ไฟไม่ไหนอ่ะเหนื่อยดิ
เหนื่อยเหมือนกัน